การมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ถือเนื้อถือตัว ไม่อวดเก่งอวดเบ่ง เป็นผู้อ่อนน้อมถ่อมตน คนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนี้มักจะเป็นที่ชื่นชมยินดีชอบใจของผู้ที่รู้จัก เพราะไม่ไปทำให้ผู้อื่นเขารู้สึกด้อยนั่นเอง แต่คนที่ชอบอวดเก่งอวดรู้นี่ ไปอยู่กับใครก็มักจะไม่ค่อยมีใครอยากจะ คบค้าสมาคมด้วย ถึงแม้อาจจะแสดงกิริยายกมือไหว้หรือกราบพกกับพระ แต่พฤติกรรมมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น พฤติกรรมมันอวด อวดเก่ง อวดร่ำ อวดรวย อวดรู้ เห็นคนอื่นที่เลวไปหมด สู้ตนเองไม่ได้ คนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนจะไม่เป็นอย่างนี้ จะเห็นทุกคนเป็นคนเป็นมีความสำคัญ ทุกชีวิตมีความสำคัญ ทุกคนมีความสามารถ ที่จะเก่งได้ที่จะรวยได้ทุกคน เพียงแต่ว่าโอกาสด้วยจังหวะของแต่ละคนอาจจะ ไม่พร้อมที่จะทำให้เก่งหรือให้รวยได้ในตอนนั้นเท่านั้นเอง แต่ทุกคนนี้ <coughs> มีหัวใจเหมือนกัน มีศักดิ์ศรีเหมือนกัน ไม่ควรที่จะไป ลดศักดิ์ศรีของผู้อื่น ด้วยการยกตนข่มท่าน อวดเก่งอวดดีอวดรู้อวดร่ำอวดรวยอวดใหญ่อวดโตเหล่านี้ เป็นการกระทำที่ไม่ควร ถ้าอยากจะมีความสุขใจ ให้ อย่ากระทำการ เหล่านี้ให้เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน